สถานีรถไฟหัวหิน เอ่อจุดหมายปลายทาง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีหัวหิน ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหิน ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลง ให้ถูกต้องและครบถ้วน ขบวนรถจากเทียบชานชาลาที่หนึ่งเที่ยวสองนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกสอง เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหิน
สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็ สถานีรถไฟหัวหินนะครับ ก็ถ่ายต่อจากเมื่อกี้ที่นั่งรถ กรุงเทพหัวหินมาครับสองหกหนึ่ง ก็เป็นอาคารไม้นะครับยังเป็นหลังคาคลาสสิกอยู่ นะฮะ ในสมัยนู้นนะครับหัวหินก็เป็นปลายทาง ของรถไฟสายใต้แล้วก็เป็น ที่ตากอากาศนะครับสมัยนั้นเขาตื่นเต้นกันมากเพราะว่า เป็นสถานที่ไฮโซไฮซอเขานั่งรถไฟมานะครับมาที่หัวหิน ป้ายที่นี่ก็คลาสสิกนะครับ เป็นไม้ขอบแดง ไอ้ป้ายไกลๆนี้จะเป็นไม้ทั่วไปนะครับ สมัยนู้นก็เนื่องจากกรุงเทพเนี่ย ไม่ค่อยมีหาดทรายนะครับ ก็ได้มา สมัยก่อนเนี่ยผู้ดีเขาก็จะนั่งรถไฟมาที่หัวหิน แต่ว่าสมัยนู้นใช้เวลานานนะเพราะว่าเป็นรถจักรไอน้ำ นะครับก็จะมีโรงแรมตากอากาศมีอะไรต่ออะไร นะฮะ นี่ถ่ายเดือนตุลาคมสองห้าหกสาม สองศูนย์สองศูนย์ ก็ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะเป็น ตัวสถานีที่จะทำใหม่นะ อาจจะมีการยกระดับ สังเกตว่าตรงตอม่อเนี่ยจะมีการเล่นลวดลายที่คล้ายกับตัวสถานีปัจจุบัน นะฮะ แล้วก็เป็นอยู่ในโครงการทำ ทางคู่นะครับ น่าจะเป็นสถานีใหม่นะฮะ คือมีการก่อสร้างอยู่ แต่เขาคงน่าจะอนุรักษ์ของเดิมไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในสถานีประวัติศาสตร์นะครับ ไม้นั่งนะครับ โห ไม่รู้ไม้อะไร เก่าแก่ แล้วก็อันนี้ที่นั่งรถไฟคลาสสิกครับ ความคลาสสิก ป้ายห้องสุขา และตัวอาคารด้านข้างครับ เดี๋ยวนี้ก็ก่อสร้างอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วนะฮะ นี่บรรยากาศตัวสถานีครับ เอ๊ะ มีจ่าเฉยมาด้วยนะ นี่จะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นตะเกียงสมัยก่อนเอาไปใส่ในนี้นะ ให้สัญญาณกลางคืน สถานีชั้นหนึ่งรถไฟใต้ เดินครั้งแรกเมื่อ สองสี่ห้าสี่ นะครับ จากสถานีบางกอกน้อย มาถึงหัวหิน สองร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะฮะ มีป้ายห้ามตีระฆังด้วยนะ เพราะว่า เวลาไปตามวัดนี่ เมืองนั่งเที่ยวเขา วัดนี่เขาจะให้ตีระฆัง แต่ว่าที่ตรงนี้ไม่ได้ตีระฆัง ฝั่งนู้นไปกรุงเทพครับ แล้วก็ฝั่งนี้ไป สุดทางสุไหงโกลก ก็ มีพระพาประทับนะครับ แล้วก็ป้ายนักเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกัน ฝั่งนู้นรู้สึกจะเป็นสนามกอล์ฟนะ นี่ครับตรงพระพา สุดนู่นนี่มีหัวรถจักรอยู่อันหนึ่งนะครับ แล้วมีป้ายคลาสสิกนะครับหัวหิน แล้วก็ด้านตรงนี้ก็มีป้ายหัวหินอีกอันหนึ่ง เขียนเคยเขียนไว้ว่าห้องสมุดรถไฟหัวหินนะแต่ปิดบริการเพื่อปรับปรุง ตรงนี้เป็นวงเวียนยาวๆด้านนู้นมีเซเว่นนะกลางคืนมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นี่ด้านหน้าครับสถานีหัวหิน station ผมถ่ายเดือน ตุลาสองห้าหกสาม สองศูนย์สองศูนย์นะครับ นี่ก็มีขายของที่ระลึก ฝั่งนู้นมีมอเตอร์ไซค์เช่า ที่สถานีรถไฟหัวหินนี่เขามี ร้านกาแฟด้วยครับ Number One Coffee นะฮะ นอกจากมีร้านกาแฟแล้วมีสถานีทำเล็บด้วยครับ มีทำเล็บฮะ ตรงนี้ก็เข้ามาจากทางชานชาลาได้นะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยจะไม่ค่อย รู้ครับออกไปทางด้านนู้นเลยนะฮะ กาแฟร้อนแก้วละสี่สิบครับ ก็สถานีรถไฟหัวหิน แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ